เมื่อเร็วๆนี้นะครับ มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะครับได้พัฒนา เอ ไอ ขึ้นมาตัวหนึ่งชื่อว่า Storm นะครับซึ่งมีความสามารถในการที่จะช่วยมนุษย์เขียนบทความต่างๆ ได้อย่างง่ายดายมาก แล้วก็สามารถเสร็จได้ภายใน สาม นาทีนะครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ อาจารย์ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ความรู้ดีๆนี้ให้กับท่านอื่นด้วยครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปใช้ตัว Storm จากเว็บที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับอ่ะเรามาชมการสาธิตกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราล็อกอิน Google ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จากนั้นครับที่ address bar ด้านบนนะครับ เราทำการวางเว็บไซต์ของตัว Storm ลงไปนะครับ เดี๋ยวเว็บนี้อาจารย์จะแปะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างของวิดีโอคลิปนี้นะครับ จากนั้นกด enter ครับ หน้าแรกที่เราเข้ามานะครับ จะเจอหน้าจอแบบนี้นะครับนะอาบอกว่าเป็น Storm จาก Stanford University ครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ เราสามารถที่จะเห็นปุ่มนะครับตัว Get Started นะครับที่กลางหน้าจอนะครับ เราก็สามารถที่จะกดเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับ เราจะทำการ sign in ด้วย Google Account ของเรานะครับกด continue โอเคครับ จากนั้นก็จะเข้าสู่หน้าจอหลักของการใช้งานตัว Storm กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของข้อตกลงในการใช้ตัวแพลตฟอร์มของตัว Storm นะครับ เราจะต้องทำการกดเครื่องหมายถูกตรงนี้เพื่อที่จะทำงานต่อไปได้นะครับ กด continue ครับ โอเคครับ หน้าจอของ Storm เนี่ยเป็นอะไรแบบเรียบง่ายมากเลยนะครับ อ่า ก็คือตรงกลางหน้าจอนะครับ เราอยากทำการเขียนบทความเรื่องอะไร เราสามารถพิมพ์ชื่อบทความณจุดนี้ได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวตัวอย่างเช่นนะครับ อาจารย์จะลองพิมพ์คำว่า อ่า Big Data in Thailand นะครับ จะลองใส่หัวข้อแบบนี้ดูนะ สมมติว่าอาจารย์อยากได้บทความที่พูดถึง Big Data ในประเทศไทยนะครับ หลายคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ มันสามารถช่วยเราเขียนภาษาไทยได้ไหม อาจารย์ต้องบอกว่าไม่ได้นะครับ ลองแล้วนะครับ เพราะว่าเขาจะมีการล็อกเรื่องของการพิมพ์ถ้าเขาตรวจสอบพบว่ามีข้อความต่างๆ ที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษตัวอย่างเช่นนะครับ แบบนี้ครับ เรากดส่งนะเขาจะไม่ยอมสร้างให้นะครับนะ เพราะว่ามันผิดกฎของเขานะครับ เขาจะยอมรับเฉพาะหัวข้อที่เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับนะ โอเคครับ ตรงนี้เราก็จะใส่นะครับ ตรงนี้ใส่เป็นรายละเอียดจุดประสงค์ในการเขียนนะครับเราก็บอกเขานะครับ อันนี้เป็นภาษาไทยได้นะครับผู้อ่าน เป็น บุคคลทั่วไปนะครับ เราก็บอกเขาประมาณนี้นะครับ จากนั้นครับ Storm ต้องการแค่นี้นะครับว่าเราต้องการให้เขาช่วยเขียนบทความเรื่องอะไรนะครับ เมื่อพร้อมแล้วกดปุ่ม Start ครับ ก็ไม่ยอมอีกแล้วครับ อ่าโอเค เราก็บอกเขาว่า general อ่าแบบนี้แล้วกันนะครับ article อ่าบอกเขาอย่างนี้ไปนะ อ่าโอเค ลองใหม่ครับ ก่อนหน้านี้จะลองได้นะ อ่าลองขยายความเข้าไปนะครับ อ่าบางทีสั้นเกินไปนะ เขาไม่ยอมนะครับ และแล้วเขาก็ยอมเราจนได้นะครับ อ่าเมื่อกี้ก่อนหน้านี้จันทดสอบทิ้งละ ตั้งเป็นภาษาไทยได้นะครับ แต่เมื่อกี้ไม่ยอมอาจจะเป็นเพราะว่าสั้นเกินไป นะครับ รอครับประมาณ สาม นาทีนะครับ ตามกติกาเขาสิ่งที่เราจะเห็นนะครับก็คือตอนนี้ Storm เนี่ยนะครับไปทำการ search ข้อมูลที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับ Big Data ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ เราเริ่มเห็นแล้วครับว่าเขามากวาดข้อมูลที่อยู่ในประเทศไทย นะครับ แล้วก็จะเอาข้อมูลเหล่านี้ครับไปเขียนเป็นบทความให้กับเรานะครับ เป็นของไทยล้วนๆเลยนะครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับ นั่นหมายความว่าสิ่งที่เขาจะเขียนให้เรานั้นนะครับ จะมาจาก องค์ความรู้ที่อยู่ในประเทศไทยจริงๆนะครับ ไป reference มาให้จริงๆนะครับนะอ่าแล้วก็ทางด้านซ้ายมือที่เราจะเห็นนะครับก็คือว่าเขาพยายามไปอ่าน ข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆ แล้วก็พยายามที่จะมาเขียน สารบัญนะครับว่าเขาจะพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง โจทย์ของเราก็คือ Big Data in Thailand นะครับ ตรงนี้ก็ให้เวลาเขาในการวิเคราะห์แล้วก็สังเคราะห์ข้อมูลหน่อยนะครับ อาจจะใช้เวลานะครับตามที่เขาประกาศไว้ว่า ประมาณ สาม นาทีนะครับ ตรงนี้ก็เราก็จะเริ่มเห็นนะครับว่าเขา ไปเก็บรวบรวมมาจากข้อมูลในประเทศไทยจริงๆนะครับ เหมือนกับกับการไปค้นสดจริงๆ แล้วก็เอาข้อมูลเหล่านั้นนะครับ มาช่วยทำการเขียน article ให้เรานะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะได้ชมกันนะครับ ตรงนี้ก็ คงกำลังจะเริ่มเขียนแล้วก็ draft นะครับ ตามชื่อบทความให้เรา โอ้โห เรียบร้อยครับ ไม่น่าเชื่อครับ อรอจะคิดว่าคงจะเกือบ สาม นาทีพอดีนะ แล้วก็เขาก็สามารถเขียนให้เรานะครับ ตั้งแต่ overview Big Data ในประเทศไทยนะ ก็มีการเกริ่นนำ นะครับ แบบนี้เลยนะครับ น่าสนใจ นะครับ อ่านะครับ อันนี้เป็นบทความ นะครับที่เขาเขียนให้เรา แล้วก็ มีสารบัญนะครับทางด้านซ้ายมือ นะครับอ่าให้เราเห็นว่าเขา ผูกโยงเรื่องอะไรไว้บ้างนะครับ Big Data ในประเทศไทย เท่าที่อ่านดูโดยคร่าวๆนะครับ พูดถึงหลายเรื่องเลยนะครับ น่าสนใจนะครับ น่าสนใจมากๆเลยตั้งแต่ โควิด สิบเก้า นะครับ แล้วก็มี เรื่องอะไรบ้างครับ Digital Transformation ในประเทศไทยเป็นยังไงนะครับ ผูกโยงเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับอาจารย์ต้องบอกว่า ว้าวนะครับ ว้าวมากเลยนะครับ อ่านะครับ พูดถึงเรื่องของภาครัฐบาลต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่อง การพัฒนาพวกเศรษฐกิจต่างๆนะครับ เรื่องของการศึกษา เรื่องของสุขภาพ เรื่องของอุตสาหกรรม เรื่องของภาครัฐนะครับ แล้วก็มีหัวข้อต่างๆ นะครับ ถ้าเราไล่ดูจากสารบัญนะ แล้วก็สิ่งที่เขาเขียนให้ก็คือมีการ reference จริงนะครับ ข้อมูล reference นี้อยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าเราเลื่อนมาด้านล่าง นะครับ ก็จะอยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวนะ อ๋อ น่าจะ น่าจะโชว์ตอนที่เรา export ไปนะครับ แต่ถ้าเราสนใจตัวไหนนะ อ่า เอาเมาส์ไปชี้ลองดูนะ อ่า เห็นไหมครับ เขาจะโชว์บอกว่าอันนี้คือ ref ref สิบนะ reference สิบ นะครับ เอามาจาก เอ่อ article อะไร แล้วก็เอามาจาก ยู อาร์ แอล ไหนนะครับ ต้องบอกว่าในมุมมองของนักวิจัยนะครับ อาจารย์ว่าน่าสนใจนะ นะครับ มันทำให้คนที่เขียนเขียนบทความต่างๆเนี่ย เอ่อมองภาพออกแล้วก็มันตรงประเด็นนะครับ แล้วก็รู้ว่าไอ้สิ่งที่เขาอ้างอิงมาทุกจุดเนี่ย มันมัน reference ของจริงนะครับ มาไม่เหมือนกับ เอ ไอ ส่วนใหญ่บางทีเขียนให้เราเสร็จแล้วก็ไม่มี reference จริงนะครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับ เมื่อเราได้ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาบทความตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ หรือถ้าเราต้องการที่จะส่งออก นะครับเป็น พี ดี เอฟ เราก็กดตรงนี้ดูนะ กดดูสไตล์ พี ดี เอฟ ครับ อพอเป็นสไตล์ พี ดี เอฟ ปุ๊บ สิ่งที่เขาให้เรามานะครับ ก็คือเขาก็จะยก สารบัญนะครับ มาให้เราด้วยนะ ว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็พาเข้าสู่ตัว full article ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไล่มาทุกๆหัวข้อเลย นะครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับ แล้วก็คิดว่าตัวอ้างอิงน่าจะอยู่ทางด้านล่าง นะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวรู้อ่าอย่างนี้จริงๆนะครับ โอ้ ครบเลยนะครับ ครบเลยนะ คนที่อยากเขียนบทความนะครับ อ่าเราให้เขารวบรวมมาให้ แล้วเราก็เอาสิ่งนี้ครับ ไปเป็น ทรัพยากรเนาะ เอาไว้อ้างอิงสิ่งที่เราจะเขียนนะครับ น่าสนใจมากนะครับ ถ้า สิบ คะแนนนะ อาจารย์ให้ โอ้ให้ เก้า เต็ม สิบ เลยนะครับ ถือว่าทำได้ดีมากๆอ่าถูกใจดาวน์โหลด พี ดี เอฟ นี้เก็บไว้นะครับนะอ่าอาจารย์ขอปุ๊บนี่มา เดี๋ยวเราจะเอาไปทำงานต่อนะครับอ่าเดี๋ยวอาจารย์จะเอามาไว้ที่ ที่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  อ่าปึ๊บอ่าดาวน์โหลดได้ไหมอ่าเดี๋ยวนะครับ ขอเอาไว้ที่ ได้ดีนะครับ อ่า อ่า โอ บี อี ดีกว่านะครับปึ๊บ อ่า โอเค ฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะไปใช้เครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับ อยากลองดูว่าการที่ เอ ไอ ช่วยเขียนบทความแบบนี้มาเนี่ย ค่อนข้างดีมากเลยนะ ชอบ อันแรกชอบก่อน เดี๋ยวเราลองไปดูว่าถ้าเราไปตรวจจับโดยการเอา เอ ไอ Writing Detector นะครับ ของตัว SciSpace เนี่ยนะครับ อ่า เข้าเว็บไซต์ SciSpace นะ กด Continue ครับ เดี๋ยวเราจะตรวจสอบนะครับว่า อ่า ถ้าเราเอาเครื่องมือที่ตรวจจับงานเขียนด้วย เอ ไอ เนี่ยนะครับ ลอง detect ดูนะ อ่า แล้วก็ อ่า มาเข้ามาในนี้นะครับ เอ ไอ Detector แล้วก็อัปโหลดไฟล์นะครับ แล้วก็กด Browse File นะครับ ไปที่ได้ดีนะครับ โอ บี อี อ่า แล้วก็ไปเอางานชิ้นเมื่อกี้นะครับ อ่า ลองให้เขาลอง analyze ดูนะครับ จะดูว่างานเขียนของเขาเนี่ย ถ้า เอ ไอ ตรวจนะ เอ ไอ อีกค่ายหนึ่งตรวจเนี่ย จะมองว่าเป็น เอ ไอ เขียนกี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โห ว้าวมากครับ นะครับ งานเขียนนะครับ ชิ้นนี้นะครับ ตรวจแล้ว มีแนวโน้มที่ใช้ เอ ไอ เขียนเพียง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สุดยอดมากนะครับ สุดยอดมากนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แสดงว่าบทความที่เขาเขียนออกมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ มองว่าเป็นมนุษย์เขียนถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้ ทึ่งมากนะครับ เมื่อกี้บอกให้เก้า ให้เก้าเต็มสิบนะ ตอนนี้น่าจะให้สิบเต็มสิบละนะครับ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับนะ อ่า โอเค นะครับ วันนี้ก็ถือว่ามารีวิวเรื่องของตัว Storm นะครับ ซึ่งเป็น เอ ไอ ที่ช่วยเขียน Article นะครับ จากตัวมหาวิทยาลัย สแตนฟอร์ด นะครับ ต้องบอกว่าให้ สิบ เต็ม สิบ เลยนะครับนะ อย่างไรก็ตามนะครับ ถือว่าเขาเป็น เอ ไอ ที่เป็นตัวช่วยเราในการที่จะเอาไว้เขียนบทความดีๆนะครับ หรือว่าเอาไป ไปสนับสนุนเรื่องของตัวงานวิจัยดีๆได้เลยนะครับนะ มาลองใช้กันดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ หากมีคอมเมนต์อะไรนะครับ สามารถโพสต์ทิ้งไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอให้สนุกกับการเรียนรู้ครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอคลิปถัดไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ